เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เรากดส่งไฟล์รูป ส่งอีเมล หรือแม้แต่ตอนดูหนังออนไลน์เนี่ย ข้อมูลทั้งหมดมันเดินทางผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มันทั้งใหญ่ ทั้งซับซ้อน แล้วไปถึงปลายทางได้แบบเป๊ะๆ ไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่บิตเดียวได้ยังไง ทั้งๆที่ระหว่างทางมันมีโอกาสผิดพลาดได้ตลอดเวลาเลยนะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยการเดินทางที่แสนจะมหัศจรรย์นี้ไปพร้อม ๆ กัน นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยทำยังไงกันนะที่ข้อมูลดิจิตอลมันถึงเดินทางไปถึงเป้าหมายได้แบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ตัวอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเลยสักนิดเดียว เอาเป็นว่าเราจะค่อยๆ ไปหาคำตอบกันครับ โดยเริ่มจากการจินตนาการถึงโลกในอุดมคติกันก่อน ก่อนที่เราจะไปเจอกับความจริงที่มันวุ่นวายเนี่ยนะครับ เรามาลองวาดภาพช่องทางการสื่อสารในฝันกันก่อนเลย นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเข้าใจเป้าหมายจริง ๆ ของการส่งข้อมูลที่มันต้องเชื่อถือได้ ในโลกที่สมบูรณ์แบบนี้เรามีโปรโตคอลตัวแรกครับ ชื่อว่า อาร์ ดี ที หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่ง อาร์ ดี ที เนี่ยมันย่อมาจาก Reliable Data Transfer หรือการส่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นั่นเองครับ ตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันทำงานอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลย คือไม่มีข้อมูลผิด ไม่มีแพ็กเกจหาย แล้วทุกอย่างก็ไปถึงตามลำดับเป๊ะๆ เหมือนเรามีบุรุษไปรษณีย์วิเศษที่ไม่เคยทำจดหมายเสียหาย หรือทำหายเลยสักฉบับเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีอยู่จริง พอทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบปุ๊บ การทำงานของมันก็เลยง่ายแบบง่ายสุดๆ ไปเลยครับ คือฝั่งผู้ส่งแค่ส่งแพ็กเกจออกไป จบ ฝั่งผู้รับพอได้รับของก็แค่แกะข้อมูลข้างในออกมาใช้ได้เลย ไม่ต้องมีการโทรกลับไปบอกว่า เฮ้ ได้ของแล้วนะ ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น เพราะเราเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันถึงชัวร์ๆอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกความจริงเหมือนไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ เอาล่ะ เรามาเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันดีกว่าว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความผิดพลาดมันเริ่มเข้ามาทักทาย ได้เวลาออกจากโลกในฝันแล้วครับ มาเจอปัญหาด่านแรกในโลกความเป็นจริงกันเลย นั่นก็คือ ข้อมูลมันอาจจะเสียหายระหว่างทางได้ ทีนี้เรามาดูกันว่า เหล่าวิศวกรเขาคิดค้นเกราะป้องกันชั้นแรก ขึ้นมารับมือกับเรื่องนี้ยังไง นี่คือปัญหาคลาสสิกเลยครับ ช่องสัญญาณที่สมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริง เวลาข้อมูลวิ่งผ่านเครือข่ายเนี่ย ไอ้เจ้าบิตข้อมูลที่เป็นเลขศูนย์กับหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเกิดการสลับกันได้จากสัญญาณรบกวนต่างๆ ซึ่งมันก็ทำให้ข้อมูลที่ไปถึงปลายทาง มันเสียหาย อ่านไม่รู้เรื่องหรือใช้การไม่ได้นั่นเอง และนี่คือคำตอบครับ อาร์ ดี ที สองจุดศูนย์ โปรโตคอลที่อัปเกรดขึ้นมา ยอมรับความจริงแล้วว่า โอเค ช่องสัญญาณมันผิดพลาดได้นะ มันเลยเพิ่มกลไกสำคัญเข้ามา สอง อย่างเลย คือ หนึ่ง. การตรวจจับข้อผิดพลาด และ สอง. การตอบกลับ หรือที่เรียกว่า feedback คราวนี้การคุยกันมันจะฉลาดขึ้นเยอะเลยครับ พอผู้รับได้แพ็กเกจมาแล้วเนี่ยจะยังไม่เชื่อทันทีนะ แต่จะตรวจสอบก่อน ถ้าข้อมูลโอเค ไม่มีปัญหา ก็จะส่งสัญญาณกลับไปบอกผู้ส่งว่า ได้รับของแล้วนะ ข้อมูลสมบูรณ์ดี ซึ่งเราเรียกสัญญาณนี้ว่า A C K หรือ acknowledgement แต่ถ้าตรวจเจอว่าข้อมูลมันเพี้ยนไป ก็จะส่งอีกสัญญาณกลับไปว่า เฮ้ ข้อมูลที่ส่งมามันเจ๊งนะ ส่งมาใหม่ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า N A K หรือ negative acknowledgement พอผู้ส่งได้ N A K ก็จะรู้ตัวทันที แล้วก็ส่งแพ็กเกจอันเดิมไปให้ใหม่อีกครั้ง วิธีการส่งไปทีละอัน แล้วก็หยุดรอคำตอบแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า stop and wait ครับ มันก็แก้ปัญหาข้อมูลเสียหายได้ดีเลยนะ แต่เหมือนแก้ปัญหาหนึ่งก็ดันไปสร้างปัญหาใหม่อีกอันขึ้นมาคำถามคือ แล้วถ้าไอ้เจ้าสัญญาณ A C K หรือ N A K ที่ส่งกลับมานั่นแหละ ที่มันดันมาเสียหายระหว่างทางซะเองล่ะ อือหือ น่าสนใจจริง ๆ ครับว่าระบบจะแก้ปัญหานี้ยังไงต่อ ในส่วนนี้เราจะมาแก้ปัญหาที่เกิดจากทางแก้ของปัญหาที่แล้วอีกทีครับ ซึ่งนี่แหละคือหัวใจของการพัฒนาเทคโนโลยีเลย คือการค่อยๆ เจอจุดอ่อน แล้วก็สร้างชั้นของการป้องกันที่มันฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละสเต็ป คำตอบที่ฉลาดมาก ๆ เลยก็คือการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า sequence number หรือเลขลำดับเข้าไปในแพ็กเกจครับ ในเวอร์ชัน O D T สองจุดหนึ่ง เนี่ย เขาใช้เลขแค่ หนึ่ง บิตพอ คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง สลับกันไปมาในแต่ละแพ็กเกจที่ส่งไป มันเหมือนกับการเขียนเลขกำกับไว้บนจดหมาย แล้วก็เขียนเลขเดียวกันบนไปรษณียบัตรตอบกลับ เพื่อให้แน่ใจว่าคำยืนยันที่เราได้กลับมาเนี่ย มันเป็นของจดหมายฉบับล่าสุดที่เราส่งไปจริง ๆ ไม่ใช่ของฉบับเก่า และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ด้วยตัวเลขง่าย ๆ แค่นี้เอง มันทำให้ฝั่งผู้รับสามารถแยกแยะได้ทันทีเลยว่า อ๋อ แพ็กเกจที่เพิ่งมาถึงเนี่ย มันคือข้อมูลชุดใหม่ที่เรากำลังรออยู่ หรือ เอ๊ะ นี่มันแพ็กเกจเก่าเบอร์เดิมนี่นา สงสัยผู้ส่งจะเข้าใจผิดว่าคำตอบเราหายเลยส่งซ้ำมาอีกรอบ ปัญหาการเข้าใจผิดแล้วประมวลผลข้อมูลซ้ำซ้อน ก็เลยถูกแก้ไขไปได้สวยๆเลยครับ โอเค ตอนนี้เราจัดการเรื่องข้อมูลเพี้ยนได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีความท้าทายที่มันใหญ่กว่าและน่ากลัวกว่ารออยู่ครับ นั่นคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแพ็กเกจข้อมูล หรือแม้แต่คำตอบกลับ ไม่ได้แค่เสียหายแต่มันหายไปเลย หายวับไปในอากาศเลย ตอนนี้ระบบของเรามันแกร่งพอที่จะรับมือกับข้อมูลที่เสียหายได้แล้วนะครับ แต่ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแพ็กเกจมันไม่ได้แค่เสียหาย แต่มันหายสาบสูญไปเลย คือไม่เคยไปถึงผู้รับ หรือในทางกลับกัน ข้อความ A C K/N A K ที่ผู้รับส่งกลับมาก็หายไประหว่างทางเหมือนกัน แบบนี้ฝั่งผู้ส่งก็จะนั่งรอ แล้วก็รอ รอไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสภาวะแบบนี้อันตรายมากครับ เขาเรียกว่า deadlock และนี่คือจุดที่ อาร์ ดี ที สามจุดศูนย์ เข้ามา พร้อมกับอาวุธชิ้นใหม่ที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ ตัวจับเวลาครับ หลักการมันง่ายมากเลยนะ คือทุกครั้งที่ผู้ส่งส่งแพ็กเกจออกไปปุ๊บ ก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังทันทีเลย มันเหมือนกับเราส่งจดหมาย แล้วก็คิดในใจว่าเอาล่ะ ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์ยังไม่ได้จดหมายตอบกลับมาเนี่ย จะถือว่าจดหมายฉบับนี้หายแน่นอน ถ้าเวลาหมดลง หรือที่เราเรียกว่า time out โดยที่ยังไม่ได้รับ ACK กลับมาเนี่ย ผู้ส่งก็จะฟันธงทันทีเลยว่า อืม แพ็กเกจหายชัวร์แล้วก็จัดการส่งแพ็กเกจเดิมซ้ำไปอีกครั้ง และในที่สุดเราก็ได้โปรโตคอลที่สามารถรับมือได้ทั้งข้อมูลที่เสียหายและข้อมูลที่สูญหายแล้ว ถือว่าเชื่อถือได้จริง ๆ แล้วครับ แต่มันยังมีปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือไอ้เจ้าวิธี stop and wait ที่ต้องส่งทีละชิ้นแล้วหยุดรอนี่แหละครับ มันเหมือนเราสร้างรถยนต์ที่ปลอดภัยมากๆ แต่วิ่งได้แค่เกียร์หนึ่ง ซึ่งมันทำให้การส่งข้อมูลโดยรวมช้าเกินไปมากๆเลย เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้ว มาดูกันว่าโปรโตคอลที่มันแสนจะปลอดภัย แต่น่าเบื่อนี้จะถูกปลดล็อกศักยภาพ ให้กลายเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปรื๊ดอย่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันได้ยังไง และสไลด์นี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ ที่ทำให้ประสิทธิภาพมันพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลย แทนที่เราจะส่งจดหมายทีละฉบับ แล้วนั่งรอคำตอบ เราเปลี่ยนมาใช้เทคนิคที่เรียกว่า pipelining ซึ่งเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือ เราส่งจดหมายที่ติดเลขกำกับไว้ทั้งกล่องออกไปพร้อม ๆ กันทีเดียวเลย โดยที่ไม่ต้องมาหยุดรอคำยืนยันทีละฉบับทำให้เราใช้ช่องสัญญาณได้เต็มที่มากขึ้นแบบมหาศาล แน่นอนครับว่า พอพลังมันเพิ่มขึ้น ความต้องการใหม่ๆ ก็ตามมาเป็นธรรมดา ทั้งฝั่งผู้ส่งและผู้รับจะต้องมีบัฟเฟอร์หรือว่าพื้นที่พักข้อมูลที่ใหญ่ขึ้น เหมือนต้องมีตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่กว่าเดิมเพื่อรองรับจดหมายทีละเยอะๆ ต้องมีช่วงของ sequence number ที่กว้างขึ้นมากๆ เพื่อไม่ให้เลขมันวนกลับมาซ้ำกันเร็วเกินไป และที่สำคัญคือต้องมีกลไกที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง go back N หรือ selective repeat เข้ามาช่วยบริหารจัดการแพ็กเกจทั้งหมดนี้อย่างชาญฉลาดด้วย จากไอเดียช่องสัญญาณในฝันที่มันดูเรียบง่ายมากๆนะครับ สู่การแก้ปัญหาทีละชั้น ทีละชั้น จนเกิดเป็นระบบที่ซับซ้อนแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อสร้างทั้งความน่าเชื่อถือและความเร็วไปพร้อม ๆ กัน จะเห็นว่าเบื้องหลังความสะดวกสบายในโลกดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเต็มไปด้วยกลไกอันชาญฉลาดที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆเลยนะครับ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ นอกจากเรื่องนี้แล้ว ยังมีกลไกที่ซ่อนอยู่อะไรอีกบ้าง ที่คอยขับเคลื่อนโลกของเราให้หมุนไปข้างหน้าอยู่ทุกวัน